มันไม่ได้ร้อน เมื่อกี้ทำไม
สรรหาเดี๋ยวก็ กระโดดเตะตาดำแตก
อย่าบอกนะลางานเพื่อซ่อมเตารีดอะ
ก็ ถ้าไม่มีเตารีดจะเอาไหนรีดเรา
ไม่ไปทำงานเพราะซ่อมเตารีด
ถ้าซื้อใหม่มันก็ไม่ทัน เสื้อผ้ามันต้องรีด จะต้องไปงานบวชอีก แล้ว ถ้าซื้อใหม่อ่ะ น้ำหนักมันเบาเคยเห็นไหมของของมันจะเป็นพลาสติกกองแกงแกงอันเนี้ย
เออ
เกิดมาก็เห็นแล้วเนี่ยสามสิบกว่าปีแล้วเนี่ย
อือหือ
เกิดมาก็เห็นเลยเนี่ย แล้วมันเป็นเหมือน เพื่อนสมัยเรียนไง คือก่อนไปเรียนก็รีดช็อปรีดช็อปก็ผูกพันไง เดี๋ยวเรียกว่าผูกพัน
อืม
ผูกหมื่น ผูกแสนอะ
<laughs>
<laughs> ซ่อมแค่ขาดเองเนี่ยขั้วแค่ขาด
แล้วหัวหน้าว่าไง
มันมันเคยต่อมาแล้ว ไม่ไม่ได้ลา
เอาเหรอ
มันแค่ขาดต่อแป๊บเดียว
นึกว่าหัวหน้าครับผมลานะครับเตารีดผมพังครับ
เนี่ยขั้วมันขาดก็เดี๋ยวปอกใหม่ก็เดี๋ยวรื้อแป๊บเดียว
อือหือสมัยโกลกมาก
ผูกพันอะเข้าใจคำว่าผูกพันมา
ไหนดูดิมันขนาดไหนวะ
มันดีดีกว่าของที่บ้านฟางใช้อ่ะ
โอ้โหมีรอยไหม้ด้วย โอ้โหแล้วดูขาดขนาดนี้ ไหนลอง มันไม่ได้ร้อน เมื่อกี้ทำไม
สรรหาเดี๋ยวก็ กระโดดเตะตาดำแตก
ก็ซ่อมอยู่ก็รู้ว่าไม่ร้อน
แล้ว คือ ภาพภาพในหัวคือเตารีดมันต้องร้อนไง แล้วเออกำลังเพลินกับการปอกและเอามาวางมันก็ตกใจไง และอันเนี้ยมันก็เย็นๆเพิ่งเอามาจากห้องแอร์มันก็เย็นๆมันก็คิดว่าเอ้ยมันร้อนหรือมันเย็น
ตกใจ
ก็เฟี้ยงใส่ฟันหัก
กรี๊ดเหรอเมื่อกี้เนี่ย
อะถ้าฟางนั่งกินข้าวอยู่แล้วเต้เอาเตารีดมาหน้าหน้าฟางเหรอ ใช่ไหมฟางก็ต้องเอ๊ะ
โดนเลยแหละ สองเท้าเลยคราวนี้ไม่เท้าเดียวหรอก
เยี่ยว เยี่ยวใส่ตาดิมั้ง
<laughs>
สรรหาเนี่ยก็
อย่านะอย่านะ <laughs>
จับมัดขยมหรอก
อะไรนะ
<laughs> มีอะไรไปทำก็ไปทำไป เสียเพลามากเลย
หยอกไม่ได้แล้วเดี๋ยวนี้
เสียเพลาจริงๆเพลาอ่านผิด
เพลาอะไร
<laughs> ไปอย่าไปทำอย่างนี้กับคนอื่นนะเขาจะด่าผู้ปกครองเอา
ทำไม เตยจะด่าก็ด่าเถอะมึงพูดซะขนาดนี้
ไปไกลๆแล้วคัตเตอร์หายด้วยเนี่ย ต้องมาใช้ ต้องมาใช้โลชั่นอันนี้
<laughs> โลชั่นอะไร
ครีม
<laughs>
ปกติต้องใช้คัตเตอร์ไง แล้วพอ ฟางทำคัตเตอร์หายก็ต้องมาใช้ครีม
จะได้ไปไหม
ฟางอะ มาทำให้มันเสียเพลาเนี่ย
ฮะ
พองแล้วมั้ง
<laughs>
สรรหาแกล้ง หนาบหน้าฝ่ามือ
ยะเออ
น่ะเห็นไหมล่ะเห็นไหมล่ะ
เออเออเออเฮ้ยแต่มันเย็นจริงวะ
อ่าเห็นไหมล่ะความรู้สึกมันก็ตกใจอ่ะ ต่อเคยเคยโดนเพื่อนแกล้งเอาน้ำแข็งใส่หลังปะล่ะมันไม่ร้อนแต่มันก็ต้องตกใจเพราะมันเย็นอ่าแต่อันเนี้ยความรู้สึกคือมันต้องร้อน
เออ เออ
แล้วดันเอามาแตะขา มันมีความเย็นไงเราก็ไม่รู้ว่ามันเย็นหรือมันร้อนมันก็
อืม
ฮู้ว่าฮู้ว่าฮู้ว่า
เออ ตกใจหูวาอะไรไง
ไปไกลๆ
ใจร้ายว่ะ